ครับสวัสดีครับวันนี้รุ่งครับพามาดูมาชมที่ดินแปลง สไตล์โคกหนองนาโมเดลนะครับ แนวสวนเกษตรแนวโคกหนองนาได้ทั้งนั้นเลยครับเนี่ยครับแปลงเหมาะมากครับแปลงละ1ไร่แบ่งแปลงไว้เรียบร้อยนะครับโฉนดครุฑแดงแจ๋พร้อมโอนนะครับหน้ากว้างแต่ละแปลงนะครับประมาณ39คูณถึง40นะครับคูณ40นะครับโดยประมาณนะครับนี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องนะครับพิกัดนะครับองครักษ์นครนายกนะครับสนใจเข้ากลุ่มรอนะครับอัปเดตราคาแต่ต่อแปลงนะครับรุ่งครับเปิดขายในราคาและเงื่อนไขพิเศษนะครับดาวต่ำผ่อนนานนะครับนี่ครับใช้เงินไม่มากนะครับสนใจทักมาเข้ากลุ่มรอได้เลยครับเร็วๆนี้เลยครับวันที่3เมษายนนี้แน่นอนครับนี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องเพียง80แปลงเท่านั้น80ท่าน80แปลงนะครับทักมาคุยมาเจรจาช้าอดหมดจริงๆนะครับราคาเริ่มต้นที่ 600,000 บาทต่อไร่นะครับเนี่ยครับหรือว่า 1,500 บาทต่อตารางวานะครับเริ่มต้นนะครับไม่ห่างกรุงเทพนะครับห่างอำเภอองครักษ์เพียง20กิโลเท่านั้นนะครับห่างมสวนะครับประมาณ20กิโลนี่แหละครับเนี่ยครับสวยงามตามท้องเรื่องครับใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับเมือง มรดกธรรมชาติดินดำน้ำดีนครนายกครับองครักษ์ ทักมาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ